ตอบคำถามสำหรับ Yamaha มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า ลูก เจ็ดสิบ ชัก สิบสี่ สี่วาล์วนะครับ ตัวลูกเดิมขนาด ห้าสิบ มิลชักเดิม ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิล ปริมาตรกระบอกสูบเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิมอยู่ แปดจุดแปด ต่อ หนึ่ง ตัวเบ้าฝาเดิมคำนวณได้ เจ็ดสิบสี่จุดหก ซีซี ใส่ลูกใหม่ขนาด เจ็ดสิบ มิลชักใหม่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า บวกด้วย ยี่สิบแปด ได้ แปดสิบห้าจุดเก้า มิลครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่จากเบ้าฝาเดิมแยกกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ คูณ แปดสิบห้าจุดเก้า หารด้วย สี่พัน ได้ สามร้อยสามสิบจุดสี่ ซีซี ต่อมาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่จากเบ้าฝาเดิมแยกกับ สามร้อยสามสิบจุดสี่ บวกด้วย สิบสี่จุดหก หารด้วย สิบสี่จุดหก ได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ครับ สูงเกินไปนะครับ ถ้าเกิดต้องการเติมน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด และเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบ ต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝารวมให้ได้ สามสิบหกจุดเจ็ด ซีซี ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า และเลือกอัตราส่วนการ สิบสอง ต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝารวมให้ได้ สามสิบ ซีซี ถ้าเป็น อี ยี่สิบ และเลือกอัตราส่วนการอัด สิบสาม ต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝา